มาก็ มาจิ้มจิ้มเลย หลุดหมด หลุดหมด
สวัสดีครับเพื่อนแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาสวนลุงจั้มมาดูโรคของต้นหมากนะครับที่ลุงจั้มเรียกว่าโรคหูด
<laughs> นี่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 ดูดูใกล้ๆเลยอเมง
นะครับเป็นก้อนๆ
เออแต่มันมีวิธีรักษาหาย แต่ว่า ไอยาที่ใช้เนี่ยน้อยคนที่เขาจะบอกกัน
อืม
อ่า
ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าขี้นก
ไม่ใช่ไม่ใช่หู
หูด นี่ลุงจั้มเขาบอกว่าครับ
เมงนี่นี่นี่เนี่ยมาเฉพาะต้นเนี้ยนะเนี่ยมันตายหมดเลยเนี่ย
อืม
มันตาย
นี่ลุงจั้มต้องซ่อมใหม่หมดเลยนะครับเนี่ยสามสี่ต้นเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นไหมครับที่ไม่มีใบนั่นแหละ
ซ่อม อ่า แล้วแล้วแล้วแม่งซ่อมไปเนี่ยไม้ไม่แข็งแรงเนี่ย มันมันจบช้ามาก เนี่ยเนี่ยลุงยังไม่กล้าตัดเลยเนี่ยตัดแล้วมันกลัวมันจะไป ตัดแล้วมันก็จะเหลืออยู่เท่านั้นอ่ะ
อืม
เพราะไม้มันไม่แข็งแรง
แล้วแถมเป็นโรคอีกต่างหากอ๋อผมเพิ่งก็ก็เพิ่งจะเคยเห็นว่าเป็นโรคหูด
ไม้ไม้ไม่แข็งแรง อ่า
อ๋อมันเป็นก้อนข้างในเป็นเขียวๆด้วยนี่
ใช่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 นี่นี่นี่เนี่ยเมงเนี่ย
อืม
พวกนี้ถ้ามาเกาะกินแล้วมันกิ่งมันจะทิ้งกิ่งตาย
อ๋อ
เหมือนกาฝากอ่ะ
อ๋ออ๋อ
นี่อ่ะเนี่ยเจียวเนี่ยเจียวนี่นี่ไอตัวกาฝากอ่ะ
คล้ายๆเนาะ เหมือนกาฝาก
เห็นตอนแรกหนูก็ว่ากาฝาก
อ่า
<chuckles>
แล้วจริงๆแล้วมันมันใช่กาฝากไหมลุงจั้มหรือว่า
ไม่ใช่แล้วเป็นเป็นหูดเลย
อ๋อเป็นหูด
อ่า อ่ารักษาหูดเนี่ยนะ
อืม
น้ำส้มสายชู
ครับ
อ่าที่ที่เรากินกันเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเอาเอามาจุ่ม แล้วมันหายมันหายจริงๆนะ
อืม ใส่บัวลาดเลยไหมลุงจั้มหรือไง
ก็เอาจุ่มดีกว่าเพราะว่ามันมันมันมีไม่ทั่วเนี่ย
จุ่มยังไง
ก็เอา ราดน้ำไปนะ
ครับ
พอพอมันหมาดๆดีเนี่ยแล้วก็เอาน้ำส้มเนี่ยไม่ต้องผสมน้ำเลย
ครับ เอาผู้กันท้าเงี้ยเหรอ
เอา เอาผู้กันมาจิ้ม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 
อ๋อ
เนี่ยมันตายหมดเนี่ย
เนี่ยตายหมดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย
อ่า
มันเป็น
มีมีมีต้นเนี้ย สวยยังแข็งแรงต้นอ่ะ มันก็ต้องตัดนะแต่ว่ายังไม่ได้ปรึกษาเจ้าของว่าเจ้าของก็จะจะให้ตัดหรือเปล่า
อืม
อ่ะเลี้ยงไม้คนอื่นไม่ใช่นึกจะตัดจะตัดได้เลยนะ
อืม
เออจะตัดส่งเดชก็ไม่ได้
โอ้นี่เพื่อนๆสังเกตนะครับนี่ตายนะครับเนี่ยตาย
เออเออ
อันนี้คือไม่มีเปลือกนะครับนี่อันนี้คือเนื้อไม้เลยนะครับเนี่ยตายแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ย โอ้โหลุงจั้มซ่อมเพลินเลย
<laughs>
<laughs> นู่นอีกสองต้น
เอาไม้ไม้ซ่อมเนี่ยมันสนุกนะไม่เครียด
อืม <laughs>
<laughs> มันสนุก
มีอีกสองต้น <coughs> ไอ้ต้นต้นนี้ตายไหมลุงจั้มเนี่ยนี่ก็ตายนี่
ไหน
เนี่ย
มีตายตายทุกต้นเลยแต่ว่าตายน้อยตาย
แล้วไม่ ตายน้อยตายมาก
ต้นเนี้ยได้ถ้วยพระราชทานมาแล้วนะ
บาด
อันนี้นะเนี่ยนะเนี่ยต้นเนี้ย
อันนี้อันนี้ทางด้านหลังไม้
เออเออ
เดี๋ยวพาพาเพื่อนๆไปดูทางด้านหน้าไม้
อ่าอ่าอ่า ด้านด้านด้านหน้าอยู่โน้น
นี่ด้านหน้าไม้ ซ้ายขวาหลังหน้าอันนี้ครบเลยนะครบเลย
มันก็จะจะมีอยู่สามต้นเนี่ยนะ
อืม
ถ้ามาให้ลุงเลี้ยงใหม่มันต้องตัดนะ
ตัด
อ่า
ต้นแล้วเขาซื้อกันมาต้นเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
โอ้โห รวมๆแสนนั่นแหละ <laughs> ต้นไม่ใช่ตังค์สองตังค์
อืม แหม่ ทำไมเลี้ยงไม้เลี้ยงไม้ เขาเลี้ยงไม้กันโสมนะไม่เข้าใจ
อ่า
ไม่เปลี่ยนดินกันเลยหรือมั้งเนี่ยลุงจำหรือยังไง
นี่เนี่ยเมง จะตัดเนี่ยนะ เสียดายรายละเอียดเห็นไหมรายละเอียดเนี่ยคือไม้เก่าแก่ไม้มันโอ้โหพลิกตัวแล้วเนี่ยนะ
อืม
ตัดไปเสียดายแต่ไม่ตัดเนี่ยไม้มันเก้งกว้างมันไม่ มันสวยนะมันสวยแต่ว่า มันแต่ละคนเลี้ยง มันแนวคิดมันก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ไม้ กิ่งเกิ่ง นู่นอีกต้นหนึ่ง
อืม
ในเกาะหินก็เกาะจนแนบเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆ
อ่าอ่าต้นต้นเนี้ย
อืม
เมงต้นนี้ลุงจะถามเจ้าของว่าจะให้ตัดใหม่ไหม ถ้าตัดใหม่มันจะสวยมากต้นเนี้ย
ตัวนี้ตัวนี้ขวา ขวาซ้ายหลังหน้า
เออ เออเออ
แม่ละเกาะหินหมากในข้อดีของหมากนะครับเพื่อนๆคือเวลาเกาะหินเนี่ยแนบดี
เออ อืมอืม
แนบ เขาจะแนบไปกับกับหินเลยไม่ค่อยเด้งเหมือนต้นเพมหน้า ถ้าต้นเพมหน้าค่อยจะเด้ง
เมง หลักการการสร้างไม้เกาะหินนะนะ
ครับ
อันนี้กิ่งหนึ่งใช่ไหม
อืม
อันนี้ขึ้นมากิ่งสอง
อืม
กิ่งสองเนี่ยเมง ปลายกิ่งต้องอยู่แค่นี้
ครับอ๋อเดี๋ยวข่มหิน
เออคมหินทีนี้ให้มันยาวมาขนาดนี้พอ
อืม
มันจะเป็นสามเหลี่ยม
ครับ
อีกข้างหนึ่งยาว ห้ามยาวมาทางนี้
ครับไม่งั้นมันข่มหินอย่างว่านะ
อ่าใช่
อืม
นี่นี่นะพอมันมามาจบแค่นี้โอ้โหมันจะมองเห็นหินด้วยสวยมากเลย
อืม
แล้วจุดสำคัญที่สุดเนี่ย ไม้คมหินเนี่ยมันรวมเลยใหญ่กว่าหินมันก็ไม่สวย
อืม
ต้นนี้ต้องตัดตัดไวกว่ามาเลี้ยงแบบนี้มันก็อย่างเงี้ย มัน
ไม่เจ้าเหมือนนี่กิ่งนี่ก็ตายนี่ลุงจ้ำ
ตายตายอะสิ
เหมือนเจ้าของปล่อย <laughs> ไม่เยอะไม่ค่อย
ไม่ปล่อยไอ้ข่าวอะนะ
<laughs>
ข่าวไม้ชุดเนี้ย ไม้มาจากบ้าน พี่แก้วแปดริ้ว
อ๋อ
แล้วก็พี่แก้วเนี่ยไปญี่ปุ่น
อืม
ญี่ปุ่นเขาเกิดเกิด กักตัวโควิดไว้สักสามเดือนหรือไงเนี่ย
อ้าว โอ้โห
เอาไม้อยู่ทางนี้ตายเลย
อ๋อ
ไม้คน มีเจ้ามีคนเขาซื้อแล้วไงแต่แต่ว่ายังไม่ได้ขนมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อ๋อพี่แก้วโดนกักตัว
เออเออลักษณะนั้นนะอ่าที่เขาเล่าให้ฟังจริงเท็จจริงอยู่กับคนเล่า
อ๋อ อืม แต่ว่าอย่างถ้าในกรณีไม้จบอะถ้าขาดน้ำก็จะเป็นอย่างเงี้ยทิ้งกิ่ง
อ่า
แน่ๆแล้วถ้าไม่ได้ตัดแต่งกิ่งน้ำน้ำเลี้ยงไปบางกิ่ง เนี่ยมันก็จะไปทำบางกิ่งอย่างเงี้ย
นี่เนี่ยเมงไอ้ไอ้กระถางมันมาแค่นี้นะ
โอ้โหยิ่งไปไวใหญ่เลย
ลุงลุงเอ่อลุงเอามาเนี่ยพอมาปุ๊บเนี่ยเล่นกระถางใหญ่เลย
อืม
เก้าสิบเซนเลยเนี่ยเม็ดหนึ่งอ่ะเนี่ยเนี่ยกระถาง
พักฟื้นต้นไม้
ฟืนฟืน ฟืนพอไม้ถ้าเราตัดแต่งเนี่ย ได้สักเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยกระถางเริ่มลดแล้วนะ
อืม
อย่างนั้นคุมไม่ได้อีกมันมันจะใหญ่อยู่เรื่อยมันมันมันต้องลดลงลดลงอ่ะ
อืม ครับก็เอามาให้กับเพื่อนๆดู
นี่นี่นี่เนี่ยเมงเนี่ยเนี่ยมันตาย
หักอีกแล้วตาย
เนี่ย เนี่ยมันตาย
หักเปาะหักเปาะ
ก็ยังไม่ได้คุยกับเจ้าของเลยว่า
จะเอาไง
เออจะเอายังไง
ตายแล้วนะครับเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยกิ่งเนี่ยตายแล้ว
ถ้ามันตายอย่างเงี้ยถ้าความคิดลุงเลยนะ คือ เอาแต่ลำกิ่งแรกไว้นี่นี่เนี่ยตัดแค่นี้ก่อนพอมันแตกมาเราก็เลือกเอาพอมันมีลำกิ่งเนี่ยพอพวกนี้ตัดทิ้งหมด
นี่ เอาเอาเป็นซากได้ไหมลุงจ้ำเนี่ย <laughs> แกะเปลือกออกแล้วทำเป็นซาก
เออเนี่ยเนี่ย
เนี่ยตายหมดนะครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ตายเล่นๆตายกันจริงๆนี่เนี่ยเปลือกเนี่ย
เออ
เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย
เออ
อันนี้เนื้อไม้ แล้วเนื้อไม้สวยซะด้วยหมากเนี่ยเนื้อไม้ละเอียด
เออ
เนี่ยเป็นผมก็ทำซากเลยเนี่ย
เออ
<laughs> ครับก็อันนี้ครับเป็นไม้เข้ามาใหม่ นะครับเอามาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆดู
ไม้ ไม้ไม้ซ่อมไม่ใช่ปวดหัวนะลุงอะ
อืม
ไม้ซ่อมสนุก
สนุกเนี่ย
เออเพลินสนุกดี <laughs> ทำยังไงให้มันสวยอีกครั้งหนึ่งเออเนี่ยจุดนี้สำคัญ
<laughs> ตัดทิ้ง
<laughs> เออนี่ก็เริ่มแล้วตัดไปหลายกิ่งเหมือนกันนะแม่งเนี่ยไปทำไปเล่นไป
อืม
ลุงก็ลืมแล้วว่าตัดกิ่งไหนไปมั่ง
ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆผมกับลุงจ้ำลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดี